อะไร
อ๋อแหวนแหวน
แหวนไม่แหวนแข็งไง
เขายังไม่ถ่ายใช่ไหม
สงสัยเราไม่ทันแล้วล่ะเขาจะถ่าย เดี๋ยวเขาต้องจ่าย ค่าเสียเวลาให้เรานาทีแปดร้อยนั่น
แล้วนี่ไงไม่ไฟไม่พอแล้วเอาแสงไฟเราไปให้เขา
ใหญ่ชาวบ้านเนี่ย มีเครื่องเดียว
แต่งตัวไม่เรียบร้อยอยู่ไปถามสอง
ตัวนี้กี่ปีอะพี่
ตั้งแต่ปีหนึ่งแปด
รุ่นแรกปีหนึ่งแปด
มาสามสิบปีได้ไหม
เกือบสี่สิบแล้ว
หนึ่งแปด
เจอกับสี่สิบสามสิบกว่าก่อนก่อน
ก่อนผมเกิดอีก
สามสิบเจ็ดปีสามสิบแปดปี
เราเข้า
รุ่นสุดท้ายปีสองแปด
มาซ่อมมันได้อายุยี่สิบอ่ะ นี่จะปกติแหละ
ยังไม่เกิดเลยมันมาเนี่ยรุ่นแรกอ่ะ มันก็ใช้ดีนะเป็นรถที่แบบว่า เบสิกที่สุดเลย
โล่ต้องโล่ยีดี
ซ่อมเองนี่ซ่อมทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เครื่องตั้งแต่
ดังนั้นว่าหมด
อันนี้ภายนอกที่
ไอ้ที่เขาที่เขาบอกว่ามันไหม้มันไหม้เนี่ยมันเป็นอะไรพี่
ไม่เลย
รถไฟหัวมันไหม้อ่ะ
น่าจะเป็นระบบไฟฟ้ามากกว่าเครื่องยนต์ไม่ค่อยเป็นไร ไฟช็อตอย่างเงี้ยไม่
อ๋อ
สายยางนี่มันขาด
อ๋อต่อท่อนี่
ไอ้ บี ที เอส แล้ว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  ใช้คอมพิวเตอร์ โปรแกรมเหมือนกับรถ
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้อันนี้จำลอง
อืม
การทำงานรถไฟเลยว่างั้นเถอะ โอ้โห
อันนู้นอันนู้นกัน
อืมโวลต์มิเตอร์
ก็เนี่ยเวลา test load เนี่ย ก็เนี่ยที่จะลองก็ต้องลองเนี่ย ดูสามตัวหกตัวเลย
ไอ้กำลังไฟฟ้าที่มันออกมาจากตัวเครื่องเครื่อง generate มันเนี่ยประมาณสักกี่โวลต์นะ
พันสี่ร้อยกิโลวัตต์ หนึ่งล้านสี่แสนโวลต์
อ๋อมีคอม โดนเข้าไปนี่ไม่ต้องพูดกันเลยนะ
มันเป็นไฟ ดี ซี ไง
อ๋อ
เพราะมันเข้าไปตัว rectify มันเข้าไปที่ อี วี อาร์ แล้วมันแปลงเป็น rectify ตัว rectify มันแปลงไฟ เอ ซี เป็น ดี ซี ไอ้นี่มันปั่นไฟบ้านนะเนี่ย
ครับ
แล้วมันแปลงมาจากเป็นไฟ ดี ซี ลง traction motor เราลง จี เอ็ม
อืมไดโอดมันจะไม่ตัวเท่าขานู่นเหรอ
ฮะ
<laughs> ไดโอดที่มันแปลง rectify อะ
เราไม่ไม่ใหญ่ rectify มันอยู่ในนี้มันเป็นแผง
อ๋อมันแผง
เป็นแผงอยู่เนี่ยแปลง เวลานั้นมันก็เวลานั้นก็ต้องมาใช้คอมพิวเตอร์
นะมีของกินด้วยไหม
เราไม่ต้องมาสนหรอก
เอ๊
แดกอิ่มพอแล้ว
เอาแว่นพอ เนี่ยมาทำไมแว่นอ่ะมันเอามานอนอ่ะ
ทุกอย่าง เวลานั้นต้องป้อนข้อมูลเข้าไป
อืม
อันนี้ก็ป้อนเสร็จแล้วเราก็มาดูมันว่า พวก pressure อะไรมันได้ไม่ได้
อันนี้อันนี้อะไรอันเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
เร่งรอบไง
อ๋อคันเร่งไงมันคันเร่งไง
อืมก็เร่งเวลาขับรถก็ก็เร่งเลย
รถไฟนี่ไม่มีพวงมาลัยใช่ไหม
ไม่มี นี่พวงมาลัย มันก็เร่งรอบอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันมี back front ใช่ไหมเดินหน้าถอยหลัง
อ่า มีเกียร์เดียว
นะเวลานั้นเวลาขึ้นรถจักร ก็จะมีนี่ไว้บอกเขารอเนี่ย
อืม
เวลาขึ้นไปบอกเขารออะไรสตาร์ทเครื่องมันต้องสับไปที่ อี โอ
ปั๊บ
เวลา อี โอ มันก็ทำงานก็คือเกียร์ว่างอ่ะ
อ่า
แล้วก็สตาร์ทเครื่อง พอเราจะขับรถเราก็สับไปที่ front ไฟมันก็จะลง section ไอ้ตัว อี เอ็กซ์ ตัวนี้มันจะดับบนจอ
อืม
เนี่ย
เมื่อกี้ลืมมาดูนะตอนเขา test เครื่อง
แต่เสร็จแล้วเวลาโหลดแล้วเวลาขับก็ไปนี่ ไฟมันจะมี อี เอ็กซ์ ตัวนี้ แต่เวลาไฟเรากดไปเงี้ยลมมันจะไปสับเข้ากับตัวแผง ให้ไฟมันลงเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะดับ
อืม อืมอืมอืม
ดับแล้วก็ค่อยๆเร่ง เหมือนกับเราเหยียบคันเร่งรถยนต์
ครับ
เร่งไฟรอบมันสูงขึ้นไฟก็เข้าไปล้อเยอะรถรถก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็เราเวลาที่โหลดก็ต้องให้ได้นะ ที่ สามพัน แอมป์ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด โวลต์นะ
อืมอืมครับ
เอ็กไซต้องได้ มิลลิแอมป์มีโวลต์อะไรอันนี้ชาร์จแบตเตอรี่อะไรเงี้ยหัวรถจักรก็มีเนี่ยเหมือนกัน แต่เลยไม่มีนี่วัดรอบเทอร์โบไม่มี
อืม
มีสตาร์ทสองปุ่มมันมีดับ stop ตัวนี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัว alarm สำหรับดูไฟ เช็ค แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มีลม air brake อยู่ตรงนี้ ลมอัดลมดูด มือเบรกก็อยู่กับบอกรอข้างนี้สองอัน ทั้งกระบวนหัวรถจักร ก็มีเท่านี้แหละ
เบรกเบรกมันมันจะส่งไปตามตู้ตามตู้ป่ะ
อ่าถ้าเบรกทั้งกระบวนก็มีอัน
จะจะส่ง ส่ง pressure ไป
ลมก็ ลมก็วิ่งหมดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่ถ้า
อืม
มาเบรกหัวรถจักรก็อีกอันหนึ่ง
ไม่มีกล้วย
นี่กล้วย
เฮ้ยกล้วยอะ
อะไรครับ
เดี๋ยวเปล่าขึ้นมา
ติดไม่ได้แล้วทิศ
อ่ะมา
ก็ดำเนินรายการแล้ว
แบตหมด แล้ว
ติดแล้วโดนด่า